วันนี้เรามาดูชายทะเลครับ นี่คือหาดท่าหมากหรือว่าปากน้ำเทพาครับ มาเจอสิ่งมหัศจรรย์ครับนี่เห็นไหมครับ ไม่รู้ลอยมาจากไหนครับรู้เรือตอย่อยโตครับเป็นต่อไม้ประเภทไหนครับใครพอรู้มั้งครับ นี่ไหมครับ ต่อเท้าเทศเลย สัตว์มาอยู่ชายทะเลครับ เห็นไหมครับ ต่อนี้เอาไปทำอะไรได้มั้งครับ ติดชายทะเลครับ เห็นไหมครับ นี่คือชายทะเล อ่าบ้านสิชลบ้านเราครับ นี่ก็หมู่ หมู่ที่หกหมู่ที่หกตำบลคลองปลังครับอำเภอสิชลนครศรีธรรมราชครับ อืมมาติดอยู่ชายทะเลนะครับปล่อยน้ำมาตั้งแต่ตอนที่น้ำผาเยอะครับเนี่ยครับ ไม่รู้หมายประเภทไหนนะครับ ครับเอาเยอะโตครับ อืมได้แล้วครับ เอาไปทำอะไรได้มั้งเฟอร์นิเจอร์ ไปเหมาก็เหมาตะ ผมมีหน้าที่รายงานข้าวอย่างเดียวครับ ชายทะเลบ้านเรา ที่เต็มไปด้วย ธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยครับเฮ้ อ่าได้ตัวหนึ่ง นี่ที่ปลาได้นี่ปลาได้นี่
ปลาดุกจะย้ายแทง
อ๋อนี่ได้ปลาดุกเลยอืม เห็นป่ะ นี่นี่ดุกก็ดุกเล่เลยแบบนี้
นี่เนี่ย
อ๋อเนี่ยนี่ครับคอยไม่เคยเห็นเนี่ยดุกเล่เห็นไหมนี่นี่กัดตกปลาเนี่ยของกูดัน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  สดๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยคือเขามาตกปลาให้ชมเลยครับบรรยากาศเห็นไหม บรรยากาศ ชายทะเลบ้านเราครับมากินไหนครับ ตกกว่านี้เนี่ยลองลองลองตกสัก อ่าสองสองคันสองคันเบ็ดได้ได้เนี่ยครับตกชายทะเลบ้านเราหากินได้ไหมครับ นี่ไหมครับ คุณมาเยอะครับวันชายชายคุณจะติมมดมา ปลาหายหายครับปลาดุกอันตรายเรื่องว่าไม่ไม่ใจได้ใช่ไหม แกงไม่ใจได้ใช่ไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
รถไปอย่างนี้เรื่องว่านี่รองงวยอ้วนเลยเรื่องว่าคุณไม่รู้อ่ะ อ่าเนี่ยครับ ตายไปหนึ่งตัวแล้วเพิ่งมาไม่ใช่กี่นาทีนี่ครับเห็นไหมตายไปหนึ่งตัว นาเก่งนาเก่งต้มลูกเก่งเก่งต้มเลยนะ
แกงส้มแกงผัดเผ็ด
เก่งต้มผัดเผ็ดกับหายครับชายเหลบ้านเรา อ่าวิถีชีวิตของคนสิชลครับคนบ้านบ้าน ต่างจังหวัดบางทีไม่เคยเห็น เนี่ยมาแล้วครับคนเยอะครับเห็นไหมครับเต็มเม็ดเลยนะ นี่เต็มเม็ดจ้าเลย